สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องผ่านทางช่อง YouTube บอง楂 อินดี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บอง楂 อินดี้ด้วยแล้วกันครับผมนะครับ โอ้ใหญ่แท้พี่น้องเอ้ยนะครับ ครับเครื่องเสียง เซตนี้ครับ เดี๋ยวผมหาสายก่อนว่าที่เปิดเขาอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ข้างในโน้นนะฮะ โอ้ กองอำนวยการครับ แจ่มมากครับผมโอ้โห
ด้วยพุทธคุณตะกรุดนักบุญแห่งอีสานใต้ ฝ่าวงล้อมขีดอันตรายทั้งไกลและไกล ไปทั่วถิ่น แคล้วคลาดปลอดภัยก้มกราบด้วยใจแบบไร้มนทิน เกจิแห่งเมืองสุรินทร์หลวงปู่เจียมอติสโย ลูกศิษย์มากมายทั้งหญิงชายทหารตำรวจตชดที่คอยตามตรวจรั้วชายแดนต่างรู้กันดี ผ่านศึกมากมายรอดมาได้ด้วยบารมีช่วยปกปักรักษาชีวีให้คนดีอยู่รอดปลอดภัย ตั้งอธิษฐานกราบไหว้องค์หลวงปู่เจียม ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ มนต์แห่งเมืองช้างที่เข้มขลังด้วยความอาจินหากสมหวังจะหวน
จาน สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ทีมงานอะไรเนาะนี่
จอมยุทธครับจอมยุทธ
จอมยุทธ
ครับผม
อยู่ที่ไหนครับอาจารย์
อยู่เขต โคกใหญ่
โคกใหญ่
ครับ
สังขะบอก
ครับผม
อ๋อ อาจารย์ตู้เบสเป็นสูตรอะไรครับ
สูตรอะไรพวกนู่นน่ะเจ้าของเขาอยู่นู่นนู่นนั่งอยู่นู่น นู่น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 
ใช่
นู่น
เจ้าของบอก
ครับ
ใส่เสื้ออะไร
ใส่เสื้อลายอะเสื้อสายลาย
อ๋อ
โอ้ยถอดคอเลย
ต้องไปถามแกเนาะตัวไหนขับอะไรบ้างอาถามอาจารย์ก่อน
อันนี้ขับเบสครับ
ขับเบส
ครับ สามตู้
ขับเบสกี่แท่นครับ
สี่แท่น
สี่แท่น
ครับ
เป็น Music HT 3006 1 2
ครับ ครับ
แล้วก็3 แล้วก็ตัวนี้
ครับ ครับ
4
ครับ
แล้วตัวไหนครับเสียงกลางครับ
NPE
NPE ตัวนี้ขับเสียงกลาง
ครับอันนี้ก็ โหอะไรเนาะแต่คราวนี้เป็นเครื่องไอ้เครื่องอะไรนะ
ประกอบ
กรอบ
ครับผมอันนี้ขับอะไรครับอาจารย์
ครับกลาง
ขับกลาง
ครับ
เห็นกลางมีอยู่ทั้ง15นิ้วและ12นิ้ว
ครับอันนี้12อันนี้15
อ๋ออันนี้ครับ12อันนี้ครับ15
ครับผม
อ๋อ สวัสดีครับผม ทำไมได้มาเจอที่นี่
เอาผมมาช่วยเขา
IS ไม่ได้มานะนี่
ไม่ใช่ไอเอสผมออกแล้ว
เอ้าไม่ได้อยู่กับ IS เลยบ่
โอ้ยผมทำงานขนส่งแล้ว
นี่
แล้วผมมาช่วยเขา เช้าต่อไปผมก็ไปทำงานที่เดิม
<laughs>
อันนี้มาช่วยวันหนึ่งก่อน
โอ้ อะไรนี่ สุดยอดมากครับ แล้วดอกลำโพงยี่ห้อไหนครับ
ลองน่าจะเป็นนานาว่า
นาโนวา อาจารย์ชุดนี้ถ้ารับงานข้างนอกราคาเท่าไหร่
ไม่ทราบกัน
ต้องถามเจ้าของบอก
ครับเจ้าของ
<laughs> อันนี้น่าจะเปิดเพลงไม่ได้หรอกเนาะเพราะมันเป็นกองอำนวยการครับผมเดี๋ยวก็ฟังเพลงของลุงประเจียมแล้วกันครับนะ เบาๆนี่ฮะ ยังมีอีกนะครับโอ้โห ยอมแล้วครับ สุดยอดมาก บริเวณงานครับผมนะครับ111 ปีหลวงปู่เจียมนะครับ โอ้งานนี้ก็มีหนังด้วยนะพี่น้องครับผมเป็นของพีพีภาพยนตร์ครับอาจารย์วันนี้ลงจอกี่เม็ดครับนี่
12 เมตรครับ
12 เม็ด วันนี้วางตู้หน้าจอเลยครับพี่น้องครับพื้นที่แคบวันนี้นะฮะ พีพีก็จะใช้ขุมพลังเป็นของ Master Design ครับผม ตู้เบสก็น่าจะเป็นเทอร์โบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พื้นที่มันจะแคบนิดหนึ่งนะ
พื้นที่แคบครับ
ครับผม
พื้นที่มันแคบ เลยลงแค่2 เมตร
นี่ถ้าลงข้างนอกได้ลงจอเต็มเลยนะ
ครับถ้าลงข้างนอกได้เยอะแต่
แต่เจ้าภาพน่าจะให้มาลงข้างใน
หลวงพ่อให้มันลงตรงนี้
ข้างใน
ครับตรงใน
แต่ถ้าลงข้างนอกฝั่งนู้นเนาะ
ได้ครับได้อยู่ได้ตัวเต็ม
ได้จอเต็มเลยครับ
แต่มันแฉะ
ยอด อ๋อแต่มันแฉะใช่ไหม
ครับแฉะนิดหน่อยครับ แต่ตอนถ้าลงตรงนี้มันพอดีเลย
อืม ครับผม นะ ฝากไปด้วยแล้วกันครับทีมงาน PP ภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยชมตอนทีมงานขึ้นจอนะครับผม นี่ เราอยู่กันที่วัด ชื่อวัดอะไรนะผมลืมชื่อวัด วัดอินอะไรเนี่ย
วัดอะไร วัดอะไร
วัดอินนะ
วัดอะไร
อ๋อวัดน้องยาวหรือวัดหลวงปู่เจียมนั่นแหละครับผม
วัดหนองยาวหลวงปู่เจียม
ครับ บ้านกระเทียมครับผม
เจียม พระกระทิม วัดหนองยาวหลวงปู่เจียม บ้านกระเทียมบ้านกระเทียม
คืนนี้นะครับใครอยากมาดูหนังก็มาดูได้ครับมีทั้งหนังทั้งกันตรึมครับผมคืนนี้นะครับโอ้ จัดเต็มมากเลย สุดยอดครับ เดี๋ยวเราชมตอนกลางคืนแล้วกันครับผมว่า ระบบเสียงของ PP จะเป็นยังไงครับเนาะ